ลิซ่าจดสถิติใหม่อีกครั้ง New Woman ครองที่หนึ่งโพลเพลงใหม่ของ Billboard ลลิสามโนบาลหรือที่รู้จักกันในนามลิซ่าสมาชิกคนสำคัญของวง Blackpink กำลังสร้างปรากฏการณ์ใหม่ในวงการเพลงระดับโลกอีกครั้ง ด้วยซิงเกิลล่าสุด New Woman ที่ร่วมงานกับโรซาเลีย ศิลปินสาวชื่อดังจากสเปน ความร่วมมือนี้ได้นำพาซิงเกิลขึ้นครองอันดับหนึ่งในโพลเพลงใหม่ประจำสัปดาห์นี้ของ Billboard โดยซิงเกิลดังกล่าวกวาดคะแนนโหวตไปถึง ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ จากแฟนเพลงทั่วโลก เอาชนะผลงานเพลงใหม่จากศิลปินชั้นนำอย่างเลดี้กากาและบรูโนมาในเพลง Die with a Smile โพสต์มาโลนในเพลง เอฟ วัน Stallion และโฮเซียในเพลง อันแน เพลงนี้ออกมาเพียงเดือนกว่าๆ หลังจากที่ลิซ่าเปิดตัวในเส้นทางอาชีพเดี่ยวด้วยเพลง Rockstar ที่ไต่ชาร์ต Billboard Hot หนึ่งร้อย ขึ้นถึงอันดับที่ เจ็ดสิบ และอันดับที่ สี่ บนชาร์ต Billboard Global สองร้อย สำหรับอันดับสองรองลงมาจากโพล สัปดาห์นี้ได้แก่เพลง Die with a Smile ของ Lady Gaga และ Bruno Mars ที่ได้รับคะแนนโหวต สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ โดยการเปิดตัวของเพลงนี้สร้างความเซอร์ไพรส์ให้กับแฟนเพลงอย่างมาก เนื่องจากทั้งคู่เพิ่งประกาศการร่วมงานกันอย่างเป็นทางการ เพียงไม่ถึง สิบสอง ชั่วโมง ก่อนที่จะปล่อยเพลง อย่างไรก็ตามทางช่องของเราขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ